สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอการรายงานผลการทดลองในปฏิบัติการที่ 2 เรื่องการหาเลขสัมประสิทธิ์ปริมาณสัมพันธ์ของไอออนเชิงซ้อนโดยวิธีการของจ๊อบ เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ ผู้ทำการทดลอง นางสาวพรหมพรทิพย์ทารักษ์ และนายพีรพลจันทแสง วัตถุประสงค์ เพื่อกำหนดปริมาณสารสัมพันธ์ของสารประกอบเชิงซ้อนโลหะไอรอน และลิแกนด์ออร์โทฟีแนนโทลีน บทนำ ตอนที่ 1 จ๊อบ method สูตรสารประกอบเชิงซ้อนในสารละลายสามารถหาได้ง่ายโดยจ๊อบ method เปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง ในกรณีทั่วไป วิธีของจ๊อบหาค่า n ที่สภาวะสมดุล จากสมการ A บวก NB ได้เป็น C เมื่อ C เท่ากับ A คูณ Bn ให้เป็นสมการที่ 1 ตามหลักการของการแปรผันอย่างต่อเนื่อง เมื่อผสมสาร A และ B ในปริมาณต่างกัน โดยมีข้อจำกัดของความเข้มข้นเริ่มต้นของสารตั้งต้น ความเข้มข้นเริ่มต้นของ A บวกความเข้มข้นเริ่มต้นของ B ที่ละลายในคาร์บอนเตตระคลอไรด์ ในการทดลองครั้งนี้กำหนดอัตราส่วนความเข้มข้นเริ่มต้นของ B หารด้วยความเข้มข้นเริ่มต้นของ A ซึ่งให้ค่าความเข้มข้นของ C โดยการวัดค่าการดูดกลืนแสงของ C โดยอัตราส่วนสามารถหาค่า N ได้ Derivation เริ่มจากการเตรียมสารละลาย A และ B ที่มีความเข้มข้นเท่ากับปฏิกิริยาที่มีความเข้มข้น คือ ความเข้มข้นเริ่มต้นของ A บวกความเข้มข้นเริ่มต้นของ B จากนั้นเติม M สามารถเขียนความเข้มข้นเริ่มต้นในเทอมของเศษส่วนปริมาณเป็น A เล็กและ B เล็กในสารละลายผสม เขียนสมการได้เป็น ความเข้มข้นเริ่มต้นของ A เท่ากับ M คูณ1ลบ6ความเข้มข้นเริ่มต้นของ B เท่ากับ M 6ความเข้มข้น A จะเท่ากับความเข้มข้นเริ่มต้นของ A ลบความเข้มข้นของ C จะได้เป็น M คูณ1ลบ6ลบความเข้มข้นของ C ให้เป็นสมการที่ 2 ความเข้มข้นของ B เท่ากับความเข้มข้นเริ่มต้นของ B ลบ N คูณความเข้มข้นของ C เท่ากับ M 6ลบ N คูณความเข้มข้นของ C ให้เป็นสมการที่ 3 ความเข้มข้นของ C เท่ากับ K คูณความเข้มข้นของ A คูณความเข้มข้นของ B ยกกำลัง n ให้เป็นสมการที่ 4 เมื่อค่า K คือค่าคงที่สมดุล D ความเข้มข้น A by dB เท่ากับลบ m ลบ d ความเข้มข้นของ C by dB เท่ากับลบ m ให้เป็นสมการที่ 5 d ความเข้มข้น B by dB เท่ากับ m ลบ nd ความเข้มข้น C by dB เท่ากับ m ให้เป็นสมการที่ 6 0 เท่ากับ d ความเข้มข้นของ C by dB เท่ากับ k ความเข้มข้นของ A d ความเข้มข้นของ B ยกกำลัง n by dB บวก k ความเข้มข้นของ B ยกกำลัง n d ความเข้มข้นของ A by dB เท่ากับ n คูณ k ความเข้มข้นของ A ความเข้มข้นของ B n ยกกำลังลบ1 d ความเข้มข้นของ B by dB บวก k ความเข้มข้นของ B ยกกำลัง n d ความเข้มข้นของ A by dB ให้เป็นสมการที่ 7 แทนสมการที่ 5 และสมการที่ 6 ในสมการที่ 7 จะได้เป็น n คูณความเข้มข้นของ A เท่ากับ B เป็นสมการที่ 8 ดังนั้น n เท่ากับ 6 หาร1ลบ6จะได้เป็นสมการที่ 9 ดังนั้นหากทราบ B ที่ให้ค่าสมดุลสูงสุด ความเข้มข้นของ C สามารถหาค่า n ได้ ตอนที่ 2 Mole Ratio Method หรือ Yeo-Jones Method การเตรียมสารละลายชุดหนึ่ง โดยที่ความเข้มข้นของสารตั้งต้นตัวหนึ่งคงที่ ในขณะที่สารตั้งต้นอีกตัวจะแปรผันกับค่าการดูดกลืนแสงของสารละลายที่ถูกวัด จะใช้อัตราส่วนโดยโมลของสารตั้งต้น ในการพลอตกราฟ หากสารเชิงซ้อนดูดซับได้มากกว่าสารตั้งต้น การพลอตกราฟจะให้ค่าดูดกลืนแสงเพิ่มขึ้น จนถึงอัตราส่วนรวม ณ จุดนี้หากเติมสารตั้งต้นเพิ่มขึ้น จะทำให้ค่าการดูดกลืนแสงเพิ่มขึ้น ดังนั้นจุดตัดในความชันของเส้นโค้ง จะเกิดที่อัตราส่วนโดยโมลที่สอดคล้องกับอัตราส่วนของการรวมของสารเชิงซ้อน ดังกราฟที่แสดงดังต่อไปนี้
สำหรับขั้นตอนการคำนวณการเตรียมสารละลายนะครับ ตอนที่ 1 Job Method 1.1 เตรียม 5 คูณ 10 ยกกำลังลบ3โมลาร์เฟอรัสแอมโมเนียมซัลเฟต ปริมาตร 100 ml เราใช้สูตร G ส่วน MW เท่ากับ CV ส่วน 1,000 กำหนด MW เท่ากับ 392.13 กรัมต่อโมล หา G นะครับ เท่ากับ 5 คูณ 10 กำลังลบ 3 โมลาร์คูณ 100 ml คูณด้วย 392.13 กรัมต่อโมล หารด้วย 1,000 ครับ จะได้คำตอบเท่ากับ 0.1961 กรัม นี่คือปริมาตรที่เราต้องชั่งนะครับ แล้วก็อันที่ 2 เราจะเตรียม 1.0 คูณ 10 กำลังลบ 4 เฟอรัสแอมโมเนียมซัลเฟต ปริมาตร 100 ml เราใช้สูตร C1 V1 เท่ากับ C2 V2 หา V1 เท่ากับ C2 V2 ส่วนด้วย C1 นะครับ เท่ากับ 1 คูณ 10 ยกกำลังลบ 4 โมลาร์คูณด้วย 100 ml หารด้วย 5 คูณ 10 ยกกำลังลบ 3 โมลาร์จะได้คำตอบก็คือ 2 ml นะครับ 2 ml ก็คือเราต้องปิเปตมานะครับ เพื่อเตรียมความเข้มข้น 1.0 คูณ 10 กำลังลบ 4 โมลาร์เฟอรัสแอมโมเนียมซัลเฟตครับ สำหรับการเตรียม 5.0 คูณ 10 ยกกำลังลบ 3 โมลาร์โอฟิแนนทรีน ปริมาตร 100 ml นะครับ เราจะใช้สูตร G ส่วน MW เท่ากับ CV ส่วน 1,000 นะครับกำหนด MW เท่ากับ 198.22 กรัมต่อโมลนะครับ หา G นะครับ เท่ากับ 5 คูณ 10 กำลังลบ 3 โมลาร์คูณด้วย 100 คูณด้วย 198.22 กรัมต่อโมลหารด้วย 1,000 จะได้คำตอบเท่ากับ 0.0991 กรัม นี่คือจำนวนกรัมที่เราต้องชั่งมานะครับ แล้วก็เราจะเตรียม 1.0 คูณ 10 กำลังลบ 4 โมลาร์โอฟิแนนทรีน 100 ml นะครับ เราจะใช้สูตร C1 V1 เท่ากับ C2 V2 ย้ายข้างหา V1 เท่ากับ C2 คูณ V2 ส่วนด้วย V1 นะครับ จะได้เท่ากับ 1 คูณ 10 กำลังลบ 4 โมลาร์คูณด้วย 100 ml หารด้วย 5 คูณ 10 กำลังลบ 3 โมลาร์จะได้เท่ากับ 2 ml นะครับ นี่คือปริมาตรที่เราต้องปีเปตมานะครับ 1.3 เตรียมสารผสม 20 ml ระหว่างเฟอรัสแอมโมเนียมซัลเฟตแล้วก็โอฟิแนนทรีน จากสูตร volume fraction เท่ากับปริมาตรของโอฟิแนนทรีนส่วนด้วย V รวมนะครับหรือปริมาตรรวมนะครับ ดังนั้นเราจะหาปริมาตรของโอฟิแนนทรีนก็จะเท่ากับปริมาตร fraction ส่วนคูณด้วยปริมาตรรวมนะครับสำหรับหลอดที่ 1 จะเท่ากับของปริมาตรของโอฟิแนนทรีนจะเท่ากับ 0.2 คูณ 20 ml เท่ากับ 4 ml ดังนั้นปริมาตรเฟอรัสแอมโมเนียมซัลเฟตเท่ากับ 20 ลบ 4 ml เท่ากับ 16 ml หลอดที่ 2 ปริมาตรโอฟิแนนทรีนเท่ากับ 0.4 คูณด้วย 20 ml เท่ากับ 8 ml ดังนั้น ปริมาตรเฟอรัสแอมโมเนียมซัลเฟตเท่ากับ 20 ลบ 8 ml เท่ากับ 12 ml หลอดที่ 3 ปริมาตรโอฟิแนนทรีนเท่ากับ 0.6 คูณ 20 ml เท่ากับ 12 ml ดังนั้นปริมาตรเฟอรัสแอมโมเนียมซัลเฟตเท่ากับ 20 ลบ 12 ml เท่ากับ 8 ml หลอดที่ 4 ปริมาตรโอฟีแนนทรีนเท่ากับ 0.7 คูณ 20 ml เท่ากับ 14 ml ดังนั้นปริมาตรเฟอรัสแอมโมเนียมซัลเฟตเท่ากับ 20 ลบ 14 ml เท่ากับ 6 ml หลอดที่ 5 ปริมาตรโอฟีแนนทรีนเท่ากับ 0.75 คูณ 20 ml เท่ากับ 15 ml ดังนั้นปริมาตรเฟอรัสแอมโมเนียมซัลเฟตเท่ากับ 20 ลบ 15 ml เท่ากับ 5 ml หลอดที่ 6 ปริมาตรโอฟีแนนทรีนเท่ากับ 0.8 คูณ 20 ml เท่ากับ 16 ml ดังนั้นปริมาตรเฟอรัสแอมโมเนียมซัลเฟตเท่ากับ 20 ลบ 16 ml เท่ากับ 4 ml และหลอดที่ 7 ปริมาตรของโอฟีแนนทรีนเท่ากับ 0.9 คูณด้วย 20 ml เท่ากับ 18 ml ดังนั้นปริมาตรของเฟอรัสแอมโมเนียมซัลเฟตเท่ากับ 20 ลบ 18 ml เท่ากับ 2 ml ครับ
การคำนวณตอนที่ 2 นะคะ Yeo-Jones Method จากสูตรโมลลิแกนหารด้วยโมลแคตไอออน จะได้เป็นโมลลิแกนหารด้วยโมลแคตไอออนเท่ากับ CV ส่วน 1,000 หารด้วย CV ส่วน 1,000 เท่ากับปริมาตรของลิแกนหารด้วยปริมาตรของแคตไอออน หลอดที่ 1 นะคะ จะได้ปริมาตรของลิแกนหารด้วยปริมาตรของแคตไอออนเท่ากับ 2 ml หารด้วย 2 ml เท่ากับ 1 หลอดที่ 2 ปริมาตรลิแกนหารด้วยปริมาตรแคตไอออน เท่ากับ 3 ml หารด้วย 2 ml เท่ากับ 1.5 หลอดที่ 3 ปริมาตรลิแกนหารด้วยปริมาตรแคตไอออน เท่ากับ 4 ml หารด้วย 2 ml เท่ากับ 2 หลอดที่ 4 ปริมาตรลิแกนหารด้วยปริมาตรแคตไอออน เท่ากับ 5 ml หารด้วย 2 ml เท่ากับ 2.5 หลอดที่ 5 ปริมาตรลิแกนหารด้วยปริมาตรแคตไอออน เท่ากับ 6 ml หารด้วย 2 ml เท่ากับ 3 หลอดที่ 6 ปริมาตรลิแกนหารด้วยปริมาตรแคตไอออน เท่ากับ 8 ml หารด้วย 2 ml เท่ากับ 4 หลอดที่ 7 ปริมาตรลิแกนหารด้วยปริมาตรแคตไอออน เท่ากับ 10 ml หารด้วย 2 ml เท่ากับ 5 และหลอดที่ 8 นะคะ ปริมาตรลิแกนหารด้วยปริมาตรแคตไอออน เท่ากับ 12 ml หารด้วย 12 ml เท่ากับ 6 ค่ะ
ครับสำหรับวิธีการทดลองตอนที่ 1 นะครับ Jobs Method นะครับอย่างแรกเลยนะครับ เราจะเตรียม 1.0 คูณ 10กำลังลบ4โมลาร์เฟอรัสแอมโมเนียมซัลเฟตปริมาตร 100 ml ขั้นตอนแรกเราจะชั่งเฟอรัสแอมโมเนียมซัลเฟต 1.1961 กรัมนะครับ จากนั้นละลายด้วยน้ำกลั่นเล็กน้อย แล้วก็เทลงในขวดวัดปริมาตรขนาด 100 ml ปรับปริมาตรด้วยน้ำกลั่นให้ได้ 100 ml แล้วก็เขย่าส่วนผสมให้เข้ากันครับเท สารละลายลงในบีกเกอร์นะครับ แล้วก็ปิเปตออกมา ปิเปตเอามา 2 ml นะครับ จากนั้นปล่อยลงในขวดวัดปริมาตรขนาด 100 ml ปรับปริมาตรด้วยน้ำกลั่น 100 ml นะครับ จากนั้นเราจะได้สารละลายเฟอรัสแอมโมเนียมซัลเฟตปริมาตร 100 ml ความเข้มข้น1คูณ10ยกกำลังลบ4โมลาร์ครับ ขั้นตอนการเตรียม 1.0คูณ10ยกกำลังลบ4โมลาร์โอฟิแนนทรีนนะครับอย่างแรกเราจะชั่งโอฟิแนนทรีนมา 0.0991 กรัมครับ จากนั้นละลายด้วยน้ำกลั่นปรับปริมาตรด้วยน้ำกลั่นให้ได้ 100 ml ขยำส่วนผสมให้เข้ากันนะครับแล้วก็เทลงในบีกเกอร์ครับ ปิเปตเอามา 2 ml ครับ จากนั้นปล่อยลงในขวดวัดปริมาตรขนาด 100 ml ปรับปริมาตรด้วยน้ำกลั่นให้ได้ 100 ml จากนั้นเราจะได้สารละลายโอฟิแนนทรีน ความเข้มข้น 1.0คูณ10ยกกำลังลบ4โมลาร์ปริมาตร 100 ml ครับเราเตรียมสารละลายที่ความเข้มข้นต่างๆแล้วครับ ระหว่างเฟอรัสแอมโมเนียมซัลเฟตแล้วก็โอฟิแนนทรีนครับ จากนั้นขั้นตอนต่อไปเราจะเตรียมสารละลาย 20 ml ปริมาตรระหว่างเฟอรัสแอมโมเนียมซัลเฟตกับโอฟิแนนทรีนนะครับ ผสมดังตารางก็คือขวดที่ 1 เราจะผสมระหว่างเฟอรัสแอมโมเนียมซัลเฟตต่อปริมาตรของโอฟิแนนทรีนนะครับ 16 ต่อ 4 ขวดที่ 2 12 ต่อ 8 ขวดที่ 3 8 ต่อ 12 ขวดที่ 4 6 ต่อ 14 ขวดที่ 5 5 ต่อ 15 ขวดที่ 6 4 ต่อ 16 และขวดที่ 7 2 ต่อ 18 ครับ จากนั้นเราเขย่าส่วนผสมของแต่ละขวดให้เข้ากันนะครับ วัดค่า absorbance ที่ความยาวคลื่น 400 ถึง 600 นาโนเมตร ความยาวคลื่นห่างกันทีละ 15 นาโนเมตรนะครับ เพื่อหา lambda max นะครับ จากนั้นเมื่อเราได้ค่า lambda max เสร็จแล้ว เราก็เอาขวดที่ 1 ถึงขวดที่ 7 วัดค่า absorbance ที่ lambda max ครับ ตอนที่ 2 นะครับ วิธีการหาอัตราส่วนโมลนะครับ ก็คือเราจะเตรียมสารละลายผสมดังในตารางนะครับ ก็คือเราจะใช้ขวดที่ 1 ถึงขวดที่ 8 นะครับ โดยในแต่ละขวดนะเราจะใช้อัตราส่วนของปริมาตรต่างกันก็คือปริมาตรของเฟอรัสแอมโมเนียมซัลเฟตปริมาตรของโอฟิแนนทรีนต่อปริมาตรของน้ำกลั่นนะครับ โดยใช้หน่วยเป็น ml นะครับสำหรับขวดที่ 1 นะครับ เราใช้ 2 ต่อ 2 ต่อ 16 ขวดที่ 2 เราใช้ 2 ต่อ 3 ต่อ 15 ขวดที่ 3 เราใช้ 2 ต่อ 4 ต่อ 14 ขวดที่ 4 เราใช้ 2 ต่อ 5 ต่อ 13 ขวดที่ 5 เราใช้ 2 ต่อ 6 ต่อ 12 ขวดที่ 6 เราใช้ 2 ต่อ 8 ต่อ 10 ขวดที่ 7 เราใช้ 2 ต่อ 10 ต่อ 8 และขวดที่ 8 นะครับ เราใช้ 2 ต่อ 12 และต่อ 6 ml ครับ จากนั้นนะครับเราตั้งทิ้งไว้ 10 นาทีเพื่อให้เกิดปฏิกิริยานะครับ แล้วก็นำไปวัดค่า absorbance ที่ lambda max จากตอนที่ 1 นะครับ ในที่นี้เราจะทำซ้ำอีก 2 ครั้งนะครับ ตารางบันทึกผลตอนที่ 1 Job Method ตารางที่ 1 ค่าการดูดกลืนแสงของสารละลายผสมหลอดที่ 4 ที่ความยาวคลื่น 400 ถึง 595 นาโนเมตร เราจะสำหรับตารางบันทึกผลเราจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนนะครับ ก็คือความยาวคลื่นกับค่า absorbance ที่ได้ เราจะหา lambda max นะครับ ซึ่งเราพบว่าสารละลายของหลอดที่ 4 มี lambda max อยู่ที่ 505 นาโนเมตรนะครับ ซึ่งมีค่า absorbance สูงสุด ตารางที่ 2 การวัดค่าการดูดกลืนแสงของสารละลายผสมที่ lambda max 505 นาโนเมตรนะครับ ของหลอดที่ 1 ถึงหลอดที่ 7 โดยหลอดที่ 1 ค่า absorbance เท่ากับ 0.075 หลอดที่ 2 0.186 หลอดที่ 3 0.240 หลอดที่ 4 0.236 หลอดที่ 5 0.222 หลอดที่ 6 0.193 หลอดที่ 7 0.109 ครับสำหรับกราฟที่ 1 นะครับ กราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างค่า volume fraction หรือค่า B กับค่า absorbance ที่ lambda 505 นาโนเมตรนะครับ ของหลอดที่ 1 ถึงหลอดที่ 7 โดยแกน x เป็น volume fraction นะครับ ก็จะมีตั้งแต่ 0.2 0.4 0.6 0.7 0.75 0.8 และ 0.9 ครับ ส่วนแกน y จะเป็นค่า absorbance ของหลอดที่ 1 ถึงหลอดที่ 7 นะครับ เมื่อเราพอตของค่าที่จากตารางที่ผ่านมานะครับ เราจะพบว่าจุดตัดครับจะเท่ากับ 0.67 นะครับ แล้วก็คำนวณหาค่าเลขสัมประสิทธิ์ปริมาณสารสัมพันธ์ของสารประกอบเชิงซ้อนนะครับ จากสูตร n เท่ากับ b ส่วนด้วย 1 ลบ b ครับ n เท่ากับ 0.67 ส่วนด้วย 1 ลบ 0.67 ครับ n คูณด้วย 1 ลบ 0.67 เท่ากับ 0.67 n คูณด้วย 0.33 เท่ากับ 0.67 ดังนั้นย้ายข้างนะครับ n เท่ากับ 0.67 หารจากคูณจาก 0.0 จาก 0.33 คูณกับ n อยู่นะครับ ก็ย้ายมาหารก็จะได้เป็น 0.67 หาร 0.33 ดังนั้น n เท่ากับ 2.03 ก็ n ก็ให้ประมาณ 2 นะครับ ดังนั้นสรุปได้ว่าเลขสัมประสิทธิ์ปริมาณสารสัมพันธ์ของสารประกอบคอมเพล็กซ์นี้เท่ากับ 2 ครับ ตอนที่ 2 วิธีการหาอัตราส่วนโมลนะครับตารางบันทึกผลตารางที่ 3 ค่าการดูดกลืนแสงของสารละลายผสมที่ lambda max 505 นาโนเมตร ของหลอดที่ 1 ถึงหลอดที่ 8 นะครับ โดยเราจะแบ่งออกเป็นตารางบันทึกผลเราจะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนนะครับ ก็คือ ส่วนแรกจะเป็นหลอดนะครับ ส่วนที่ 2 จะเป็นค่า absorbance นะครับ และส่วนที่ 3 จะเป็นโมลลิแกนส่วนด้วยโมลแคตไอออนครับสำหรับหลอดที่ 1 นะครับค่า absorbance อยู่ที่ 0.068 หลอดที่ 2 อยู่ที่ 0.139 หลอดที่ 3 อยู่ที่ 0.192 หลอดที่ 4 อยู่ที่ 0.221 หลอดที่ 5 อยู่ที่ 0.202 หลอดที่ 6 อยู่ที่ 0.170 หลอดที่ 7 อยู่ที่ 0.176 และหลอดที่ 8 อยู่ที่ 0.177 ครับสำหรับโมลลิแกนส่วนด้วยโมลแคตไอออนของหลอดที่ 1 ถึงหลอดที่ 8 เรียงตามลำดับนะครับ ก็จะเป็น 1 1.5 2 2.5 3 4 5 และ 6 ครับสำหรับตารางบันทึกผลตารางที่ 3 เราสามารถนำมาพลอตกราฟได้กราฟที่ 2 นะครับ กราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างโมลลิแกนส่วนด้วยโมลแคตไอออนกับค่า absorbance ที่แลมดา 505 นาโนเมตรครับกำหนดนะครับ เราจะเห็นกำหนดนะครับแกน x เป็นโมลลิแกนส่วนด้วยโมลแคตไอออนส่วนแกน y เป็นค่า absorbance ครับ แล้วก็พอตกราฟนะครับจะได้เป็นจุดตัดอยู่ที่ 2.2 ครับ
คำถามท้ายการทดลอง 1. พลอต A และ B ของค่าความยาวคลื่นทั้งสอง จากกราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างค่า volume fraction หรือค่า B กับค่า absorbance ที่ความยาวคลื่น 505 นาโนเมตร จะเห็นได้ว่า กราฟจะมีค่าเพิ่มขึ้นและลดลงตามลำดับ ข้อ 2 นะคะกำหนด n โดยใช้สมการที่ 9 หาว่าความยาวคลื่นทั้งสองเหมือนกันหรือไม่ วิธีทำนะคะ จากสมการที่ 9 n เท่ากับ b หารด้วย 1 ลบ b ตอนที่ 1 จะได้ n เท่ากับ b หารด้วย 1 ลบ b เท่ากับ 0.66 หารด้วย 1 ลบ 0.66 ได้เท่ากับ 1.94 ประมาณ 2 ตอนที่ 2 ค่า n จากการอ่านกราฟที่ 2 แสดงความสัมพันธ์ระหว่างค่า absorbance ที่ความยาวคลื่น 505 นาโนเมตร ได้เท่ากับ 2.2 ก็ได้เท่ากับ ประมาณค่าเท่ากับ 2 ดังนั้นเลขสัมประสิทธิ์ปริมาณสารสัมพันธ์มีค่าเท่ากับ 2 ในตอนที่ 1 และตอนที่ 2 เนื่องจากเป็นสารตัวเดียวกัน ข้อ 3 นะคะ วาดโครงสร้างที่เป็นไปได้สำหรับไอรอนออร์โทฟีแนนโทลีนห้อย N สำหรับ n เท่ากับ 1 2 และ 3 ให้วาดภาพเป็นสามมิติ โครงสร้างใดที่ถูกต้อง โครงสร้างใดที่ถูกสร้างขึ้นในการทดลองนี้ เราจะวาดภาพโครงสร้างได้ตามรูปภาพดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อ 4 นะคะ สามารถวาดสารประกอบที่คล้ายกับออร์โทฟีแนนโทลีนที่สามารถจับกับโลหะได้มากกว่า 1 ชนิดหรือไม่ คำตอบนะคะ แล้วก็ตามรูปภาพนะคะ คือสารตัวอย่างที่จะได้โครงสร้างดังรูปค่ะ
สรุปและอภิปรายผลการทดลอง จากการทดลองการหาเลขสัมประสิทธิ์ปริมาณสารสัมพันธ์ของไอออนเชิงซ้อนเมทัลไอรอนกับลิแกนด์ที่เป็นโอฟิแนนทรีนนะครับ โดย Jobst Method และ Mole Ratio Method นะครับ ซึ่ง Jobst Method เราจะนำสารละลายผสมระหว่าง Ferrous Ammonium Sulfate กับ โอฟิแนนทรีนไปวัดค่า absorbance โดยในตอนที่ 1 เราจะหา lambda max ของหลอดที่ 4 พบว่า lambda max เท่ากับ 505 นาโนเมตร จากนั้นนำสารละลายผสมในอัตราส่วนต่างๆของหลอดที่ 1 ถึงหลอดที่ 7 ไปวัดที่ความยาวคลื่น 505 นาโนเมตรนะครับ ได้ค่า absorbance ดังตารางที่ 2 จากนั้นนำค่าที่ได้ไปพอตกราฟ ระหว่าง volume fraction หรือค่า B กับค่า absorbance โดยได้ดังกราฟที่ 1 นะครับ จากนั้นกราฟที่ 1 เราจะทำให้ทราบว่ามีแนวโน้มเพิ่มขึ้น จากนั้นจะลดลงตามลำดับอ่านค่า volume fraction ค่า B ได้เท่ากับ 0.67 คำนวณโดยใช้สมการที่ 9 ได้ค่าเลขสัมประสิทธิ์ปริมาณสารสัมพันธ์ของ complex เท่ากับ 2 ครับสำหรับตอนที่ 2 นะครับ เราหาเลขสัมประสิทธิ์ปริมาณสัมพันธ์ของไอออนเชิงซ้อนของเมทัลไอรอนแล้วก็ลิแกนด์ที่เป็นออฟิแนนทรีนโดยวิธี Mole Ratio Method นะครับ ในตอนที่ 2 เราจะนำสารละลายผสมไปวัดค่า absorbance ที่ความยาวคลื่น 505 นาโนเมตร โดยปริมาตรของ ferrous ammonium sulfate จะคงที่ก็คือ 2 ml นะครับ พบว่าค่า absorbance เป็นไปตามตารางบันทึกผลตารางที่ 3 แล้วก็นำค่าที่ได้ไปพอตกราฟกับอัตราส่วนโมล จะได้ดังกราฟที่ 2 ได้ค่าเลขสัมประสิทธิ์ปริมาณสัมพันธ์ของสารประกอบเชิงซ้อนเท่ากับ 2 ดังนั้นเลขสัมประสิทธิ์ปริมาณสัมพันธ์ของสารประกอบเชิงซ้อนของ Jobst Method และก็ Mole Ratio Method มีค่าเท่ากันก็คือ 2 ทำให้เราทราบสูตรของเคมีคอมเพล็กซ์ครับ เอกสารอ้างอิงในการทดลองนี้ ผู้ทดลองได้ใช้เอกสารปฏิบัติการเคมีเชิงฟิสิกส์ 2 ภาควิชาเคมี คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี มาเป็นต้นแบบในการทำแลบในครั้งนี้ครับ